หลังจากที่ จบไปที่ อี พี แรกแล้ว วันนี้ผมจะให้น้องผมมา สาธิตวิธีการปรุงโดยที่ไม่ผสมยาแก้ไอนะครับ โดยวันนี้เราจะใส่เป็น ชาสองขวด แต่เดี๋ยววันนี้เราจะให้ น้องเอิร์ธ เป็นผู้แนะนำในการปรุงน้ำของเราในวันนี้ครับ เก้า กันยา สองห้าหกสี่ Action
Yo what up yo อยู่ผมนะวันนี้ ผมจะมาปรุง Deep Water ที่โน่ไปใช้นะ มี Watermelon ครับ โออิชิ แล้วก็ ชา green tea มาเรามาปรุงกัน Yeah let's get it
ไหนทำยังไง
นี่นะ
บอกเขาทำยังไง
ก็ก็นี่เลยเทไปเลย เทไปเลยใส่ไปเลย
ใส่อะไรบ้าง
ใส่เนี่ยน้ำแตงโมเนี่ย ปึ๊บ แต่มันยังไม่พอไง เราเพิ่มความหอมของชา green tea ไปชาเขียว
สูตรนี้เป็นสูตรอะไรคอรสออะไร
สูตรคอรสอบวกห้าบวกหนึ่งเท่ากับคอตตอม เช็ค ด้วยนี่เราใส่เลย มันอร่อยอยู่แล้วครับ ไปทำตามกันได้เพื่อนๆ อันนี้เราไม่ได้ มีส่วนผสมของยาแก้ไอนะครับ ถูกกฎหมายแน่นอน เอ้ยเรากินกันเลย สิ
ใส่โคกไหม
เออไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่โคกด้วยเหรอ
ไม่ได้ใส่พี่ใส่อย่างเงี้ยพอเลย
แล้วแล้วหน้าอะไรเนี่ยหน้าอะไร
ฮะพี่
หน้าอะไร
ชิมกันเรามาซิปกัน Deep Water ของเราจะเป็นไงเดี๋ยวผมอธิบาย
วิ่งมา
วิ่งพี่ พราว ภูมิใจจัดเลย
จืดไหม
ไม่พี่เข้มข้นครับพี่กลิ่นหอม
หม้อนี้กี่ใบ
ผมใส่ไปส่วนตัวผมใส่สี่สิบเกือบห้าสิบใบครับ
นี่เพิ่งเล่นสเก็ตมาเลยนะครับ อ่านว่าอะไรเนี่ย แบรนด์แบรนด์อะไรเนี่ย
Today Dose Today Dose ครับผมไปติดไปซื้อกันได้ครับ ร้านรุ่นพี่ผมครับ เอ บี Skate Shop
แผ่นเท่า ไหร่
Yeah let's get แผ่น พันห้าพี่ Today Dose โปรโมทเฉย
นี่นะครับ กินแล้วออกกำลังกายครับ เล่นกีฬา
อันนี้สติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้แผ่นไม่เกี่ยว สติ๊กเกอร์เฉย
น้องผมเคยกล่าวไว้ว่า กระท่อมไม่สมควรอยู่ในบัญญัติยาเสพติดของกฎหมายไทยมาตั้งนานแล้ว เพราะว่า ใบกระท่อมเกิดก่อนที่จะมีกฎหมายอีก เพราะเวลาน้องผมเล่นสเก็ตเสร็จแล้ว แล้วได้จิบน้ำกระท่อมทำให้น้องผมมีแรงกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
ตึกปีกระเป๋า มันชื่นใจ
น้องผมไม่ได้กล่าวครับ
ผมก็ไม่ได้กล่าวเหมือนกัน
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาท่านผู้ชมเลย
ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า
อี พี เท่าไหร่ อี พี หน้า
อี พี สาม ติดตามกันนะว่าจะใส่อะไร อืม ติดตามกันตัวติดตาม yeah let's go เจอกันใหม่ครับ See ya my G. Yeah, let's get it.